มื้อนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆอีกแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมยุ่งมากๆครับ ต้องออกงานนาทุกวันเลย กับข้าวของเราก็ต้องง่ายด้วย แล้วก็ต้องอร่อยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเป็นไข่เจียวกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆบ้านๆครับผมทำออกมาแล้วหน้าตาน่าทานไม่เบาเลยนะครับ อร่อยด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำไข่เจียวกระเทียมพริกไทยแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ วัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะครับ ตามความชอบครับพริกไทยเม็ดครับ กระเทียมกลีบ ต้นหอมผักชีครับผม ต่อไปก็มาโขลกกระเทียมกลีบกันครับ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยประมาณ3หัว โขลกทั้งเปลือกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำพริกไทยเม็ดประมาณ 20 เม็ดลงไปโขลกรวมกันกับกระเทียมนะครับ ต่อไปเราก็มาตอกไข่เพื่อตีไข่เตรียมเอาไว้เลยนะครับ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่ 6 ฟองครับ ใครชอบไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ดได้นะครับ มาปรุงรสชาติไข่เจียวกันครับ ด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำปลาอีก 1 ช้อนโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ตีไข่นะครับให้ฟองขึ้นนะครับ ยิ่งตีนานเท่าไหร่ไข่เวลาลงเจียวก็จะฟูมากขึ้นเท่านั้นนะครับ วันนี้เราใส่ต้นหอมซอยลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมของไข่เจียวของเราครับ แล้วก็ถ้าใครชอบทานหมูสับก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับผม ก่อนจะเจียวไข่ครับ เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเอาไว้ครับ เพื่อเอาไว้โรยหน้านะครับผม เจียวให้กระเทียมออกมาสีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมก็รินน้ำมันออกนะครับ สีก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมหอมมากๆเลยนะครับ คราวนี้ก็มาลงมือเจียวไข่กันเลยครับ น้ำมันค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะครับ ไข่จะได้ออกมาฟูนุ่มสวยนะครับ วิธีเจียวไข่ให้นุ่มฟูสวยครับ ก็เร่งไฟแรงขึ้นสักหน่อยครับ จากนั้นก็รอให้น้ำมันแก่จัด เทไข่ใส่ลงไปได้เลยครับ เวลาเทก็เทสูงๆหน่อยนะครับผมไข่จะได้ฟูนุ่มครับ พอเราเทไข่ใส่ลงไปแล้วครับคราวนี้เราก็เบาไฟลงครับเพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างจะไหม้ก่อนด้านบนจะสุกนะครับผม เจียวสักพักหนึ่งก็ดูด้านล่างนะครับว่าสีเหลืองทองสวยหรือยังครับถ้าได้ที่แล้วก็กลับด้านได้เลยครับ นี่ครับสีเหลืองทองฟูนุ่มน่าทานมากๆเลยครับ เอาละครับตอนนี้ไข่เจียวของเราก็สีเหลืองทองทั้งสองด้านแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะโรยกระเทียมพริกไทยที่เราเจียวเอาไว้โรยหน้าได้เลยนะครับชอบมากก็โรยมากได้ตามความชอบครับ หรือว่าจะโรยด้านนอกก็ได้นะครับผม สีสวยหอมมากๆเลยครับผม รอให้สะเด็ดน้ำมันก่อนครับก็มาใส่จานครับโรยหน้าด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีครับผม แค่นี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับสำหรับไข่เจียวกระเทียมพริกไทยของเราในวันนี้ครับก็เป็นกับข้าวง่ายๆแบบบ้านๆครับแค่มีข้าวสวยร้อนๆทานกับไข่เจียวหอมๆฟูนุ่มแบบนี้ก็สุขใจแล้วนะครับผมใครชอบก็ลองไปทำทานได้นะครับช่วงนี้ผมงานเยอะครับก็ต้องหากับข้าวที่ทำง่ายด้วยแล้วก็ต้องอร่อยด้วยครับผมก็เป็นเมนูไข่ที่ถูกใจผมมากๆเลยนะครับง่ายด้วยอร่อยด้วยแถมประหยัดอีกต่างหากครับบางทีเราไปทานกับข้าวที่นอกบ้านนะครับสั่งไข่เจียวแบบนี้ราคาอาจจะสูงนะครับถ้าเราทำทานเองเนี่ยประหยัดด้วยนะครับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับผมโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ